ในพระวินัยก็ห้ามห้ามไม่ให้มีพระเข้ามาอยู่ในสถานที่ของผู้หญิง อืม อันนี้เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่เป็นไรมาได้มามาบ่อยๆเที่ยวมาทั้งปีก็ได้ เออไม่เป็นไรแล้วโอกาสเราก็มา ได้ ได้ทุกคนนั่นแหละผู้ชายถามมาเรื่อยๆเรื่อยๆปีเริ่มปีกายนี้ของผู้ชายก็มาเยอะ มันจะมีกระต๊อบต๊อบหญ้าเล็กๆเนี่ยทุกวันนี้มันจะพังไปหมดแล้วมันพังไปหลายหลังละอ่า อ่า มันพังไปหลายหลัง งั้นเราตั้งใจเอางานอะไรก็ไม่สำเร็จเท่างานพุทธศาสนา งานตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี้เนี่ยถ้าเราตั้งใจจริงสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเราไม่ต้องทำอีก พอมันเสร็จสิ้นลงไปแล้วงานอื่นยิ่งไปกว่านี้ไม่มีพอมันเสร็จแล้วแต่งานทางโลกมันไม่มีทางเสร็จมันเสร็จไม่เป็น ไม่มีทางเสร็จจนเราตายมันก็ยังไม่เสร็จเลย งานทางธรรมนี่นะเราทำงานเสร็จสิ้นเราก็จบเราไม่ต้องไปทำอะไรอีกเลย อืมไม่มีแต่ความเมตตา ที่จะช่วยคนที่มีทุกข์มาเท่านั้นเองทำหน้าที่ตรงนี้ แต่สำหรับงานเจ้าของนะมันเสร็จสิ้นลงไปแล้วมันจบแล้วมันพอแล้วมันไม่มีในงานอะไรอีกที่จะให้เราทำอีกต่อไปไม่มีการเดินจงกรมการนั่งสมาธิภาวนาก็มันก็เป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมเท่านั้นเอง อย่าให้ทำเอาเป็นเอาตายฆ่ากิเลสตัวนั้นตัวนี้อีกมันก็ไม่มีแหละ มันก็ทำแบบสบายสบายอยู่ได้อยู่ไปวัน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 หนึ่งไม่มีอะไร เราไม่ต้องมีสมบัติพัสถานข้าวของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์เราก็ไม่มี อ่าตัวตนอัตตาตัวตนเราก็ไม่มีเราเอาทิ้งหมดแล้วปาเข้าป่าหมดแล้วมันก็เลยไม่มีอยู่แบบไหนก็อยู่แบบสบายที่สุดไม่ต้องกังวลเดือดร้อนกับสิ่งของเราจะไปไหนมาไหนกุฏิกุตังเราไม่มีของมีค่าไม่มีอะไรเลย สมบัติพระสถานนะฉันเราก็ฉันหนเดียว ฉันก็ฉันพอดีพอดีพอเยียวยาทัดขันอยู่ได้หนึ่งวัน มันไม่กังวลการนุ่งห่มจีวรอย่างเงี้ยเราบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคปัจจัยสี่เหล่านี้ก็พอดีพองาม ผ้าก็เราใส่พอดีพอดีไม่มีอะไรมากมายนักคันเหลือบยุงลิ้นไหลเท่านั้นเราไม่ได้ใส่ให้เพื่อสวยงามอะไร เราไม่ได้ตกได้แต่งไม่มีอะไรแบบโลกแบบสงสารเราออกจากเรือนแล้วเป็นผู้ที่ไม่มีเรือนแล้ว เป็นผู้ที่ไม่มีอะไรเลยมันวางทุกสิ่งทุกอย่างจะสบายขนาดไหนคนไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้แต่ตัวตนมันก็ยังไม่มีมายึดมั่นถือมั่นแล้วสมบัติพัสถานของภายนอกมันจะเป็นของเราได้ยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเหมือนเราสมมติว่าเราแบกของอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะแบก นิดเดียวอย่างเข็มเล่มหนึ่งเรามาแบกไว้เนี่ยเราก็ยังยึดมันแล้วแม้ได้เข็มเล่มเล็กขนาดไหนเรายังยึดมันแล้วเมื่อเราทุกอย่างเอาทิ้งหมดแล้ววางหมดแล้วไม่มีอะไรให้เราแบก มันก็จะจะสบายขนาดไหนนี่คือการปฏิบัติธรรม เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วพอเกิดมาอายุไม่ถึงร้อยปีสักคนเดี๋ยวก็แตกสลายไปหมดแล้ว ถ้าแตกสลายไปหมดแล้วตายแล้วมันไม่ได้เกิดอีกไม่ว่าทีนี่มันเกิดสิมันก็ต้องรับรับกรรมหนักอีกต่อไปกรรมดีกรรมชั่วเราเป็นคนสร้างเราเป็นทายาทอยู่ต่อไปอย่างนี้ต่อไป อันนี้เรารู้ตามความเป็นจริงแล้วนี่ทางเส้นนี้พระพุทธเจ้าพาเราเดินขีดให้เราเรียบร้อยแล้วตัดทางโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดแล้วตัดทางโค้งทิ้งหมดแล้วเหลือแต่ทางตรงตรงนี้เขามาสู่มรรคผลนิพพานเท่านั้นทำไมเราจะขี้เกียจขี้ค้านล่ะเราจะไปโหยหาสิ่งที่มันไม่มี ทุกวันนี้เราคนโหยหาเนี่ยคนไม่รู้เรื่อง ควานหาตั้งแต่สิ่งที่มันไม่มี สิ่งที่มันไม่มีขนาดไหนก็ยังมันไม่มีจะให้มันมีได้ยังไง มันไม่มีอ่ะเอาลองดูสิ เราจะไปยึดเอาว่าตัวตนว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นตัวตน มันไม่มีมันไม่ใช่ เราจะไปยึดเอาสิ่งเหล่านี้ให้มันมีก็ไม่ได้เมื่อในตัวตนเราก็มันยังไม่มีอะไรเราจะไปเอาของข้างนอกไล่นาสาโทยืดชื่อชื่อเสียงจุติยศเข้าของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์สิ่งเหล่านั้นมันจะมีอะไรได้ไงก็มันไม่มีตั้งแต่ตัวตนมันยังไม่มีของภายนอกจะมียังไงเป็นของใช้ชั่วคราวเมื่อเราใช้ชั่วคราวแล้วเสร็จแล้วเราก็วางมันทิ้ง เห็นไหมมีเท่านี้ ถ้าเราฉลาด ตามคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีใครทุกข์อ่ะ อันนี้ไม่ฉลาดอะสิมันไปเชื่อเอากิเลสหมดเพราะกิเลสเสี่ยมสอนอะไรเอาหมด แล้วว่าโลภนะโหฟาดเอาจนตาดำตาแดง โกรธมันก็เอาตาดำตาแดงเหมือนกันเนี่ยหลงมันก็เอาตาดำตาแดงเหมือนกันเนี่ยคือมันทุ่มใส่สุดขีดโลภก็สุดขีดโกรธก็สุดขีดหลงก็สุดขีดราคะเอาสุดขีดโทสะโมหะมานะทิฏฐิเหล่านี้สุดหมดเลย มันเล่นงานเรามันให้เราหลงมันเนี่ยเห็นไหมเรื่องของกิเลส เรื่องของธรรมพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรเอออย่าไปเอาอย่าไปจับอย่าไปแตะอย่าไปต้องเพราะมันไม่มีอะไรมันเป็นเงาเออมันเป็นเงาอย่าไปแตะอย่าไปแตะอย่าไปยึดเอายึดยังไงมันก็ไม่ได้แล้วมันเหนื่อยเปล่าพระพุทธเจ้าสอนเราแต่เราไม่เชื่อดิ เชื่อกิเลสหมดแล้วเออ ไปเอากิเลสหมดแล้วเอาธรรมพระพุทธเจ้าเราก็ไม่เอาเห็นไหมล่ะมันก็ทุกข์ต่อไปก็เกิดตายเกิดตายอีกต่อไปไม่หยุดยั้งมีแต่แบกทุกข์ไปเกิดตรงไหนก็หอบทุกข์ไปด้วยไปเกิดตรงไหนก็หอบทุกข์ไปด้วย มีที่ไหนล่ะไอ้ไปเกิดแล้วมันมีแต่ความสุขมันไม่มี มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นแหละไปอยู่ตรงไหนก็มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์เราไปควานหาสิ่งที่มันไม่มีว่ามีเห็นไหมล่ะ เรา ถ้าเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าแบบสุดยอดของการ ประพฤติปฏิบัติตาม ไม่มีใคร มีทุกข์อีกหรอกแต่มันไม่ไม่ได้ยินในที่ ไม่ไม่เข้าใจแล้วไม่เชื่อด้วย ไม่ไม่เชื่อทั้งทั้งที่ ธรรมมีอยู่ตลอดไปมีอยู่ตลอดตั้งพระพุทธองค์ยังไม่อุบัติขึ้นมาก็ตามธรรมมันก็มีอยู่งั้นแหละแต่ไม่มีใครไปค้นเจอ เออไม่มีใครเป็นคน นักปราชญ์ฉลาดแหลมคมไปค้นเจอทั้งทั้งที่ธรรมมันไม่มีอยู่ตลอดไป เราไม่เห็นเออพอพระพุทธองค์มาชี้บอกโอ้โหธรรมมันอยู่ที่นี่ ธรรมมันอยู่กับพวกเราทุกคนรูปธรรมนามธรรม สิ่งเหล่านี้เราพิจารณาสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงเอาไม่แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสิ่งเหล่านี้มันอยู่กับเราแล้วมันไม่ไปอยู่ที่อื่นจิตผู้รู้คลองอยู่มันอยู่กับเราแล้วเออเราพิจารณาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยให้รู้ตามความเป็นจริงมันก็ถอนได้มันก็วางได้มันก็พ้นทุกข์ได้แต่นี่ไม่มีใครมาชี้บอกเออเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาพระพุทธเจ้าชี้บอกเราก็เดินสิคราวนี้โหเดินเลยไม่มีถอยอ่ะเดินมันอยู่นั่นน่ะเราเกิดมาโชคดีมีบุญญาวาสนาที่ได้เป็นมนุษย์เราโชคดีมีบุญญาวาสนาที่ได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐเลิศเลอของพระพุทธเจ้า เนี่ยเราเกิดมาเจอแล้วเอา อย่าเอาทิ้งของมีค่ามีราคาประเสริฐเลิศเลอเหนือโลกเราจะเอาทิ้งทำไม ไอ้ของสกปรกโสโครกก็คือกิเลสมันยิ่งสกปรกมันไปอยู่กับใครลองสมมติว่าความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาไปอยู่กับใครมากๆคนนั้นละโง่สุดขีดเพราะมันสกปรกมันไปอยู่กับใครมากๆมันทำให้เราโง่สิเออ ของสกปรกมันไปอยู่กับใครมันก็โง่เขาบอปัญญามันมืดมันบอดเออทำพระพุทธเจ้าไปอยู่กับใครก็สว่างจ้าฉลาดแหลมคมไม่มีใครเหมือนแน่เห็นไหมเราจะเอาความฉลาดแหลมคมหรือจะเอาความมืดบอดเอาเลือกเอานี่เพราะว่าโลกนี้เป็นเลือกเป็นสิ่งที่เราหาได้เลือกได้ อ่าเราจะเลือกเอาอะไรก็ได้เราจะเลือกเอามรรคผลนิพพานเราก็ได้เราจะเลือกเอาเป็นเศรษฐีกุดุมพีก็ได้เราจะเลือกเอาเป็นเทวบุตรเทวดาชั้นไหนก็ได้เราจะเลือกเอาอินพรหมยมยักษ์ตัวไหนก็ได้เราเลือกเองได้หมดเลยไม่ใช่เราเลือกไม่ได้แต่เราไม่เลือกเฉยๆถ้าเราเลือกต้องได้สิ ไม่ได้ได้ยังไงพระพุทธเจ้าพาเราเลือกพระองค์พาเราเลือกเอามรรคผลนิพพานพระองค์ก็ได้แล้วเสด็จไปแล้วเรียบร้อย เนี่ยแล้วเราอ่ะเราเป็นลูกแล้วกันเนี่ยเราได้ยินได้ฟังเราก็จะเลือกเอาเส้นนี้แหละเส้นที่พ่อเราจูงแขนไปนี่แหละเราจะจูงพระองค์จูงไปเราไปตามเลยเราไม่เลี้ยวเราไม่ฝืนว่าอย่ามายุ่งเราไม่ตีมือพระพุทธเจ้าออกเออเพราะเราจะเดินตามอันนี้นะ มันไม่ใช่เราเชื่อกิเลสหมดเอาโลภนะโท โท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  เออเอาหมด มันสั่งที่ไหนเนี่ยไม่ไม่เคยค้านมันด้วยนะ มันสั่งแต่เราไม่รู้ว่ามันสั่งเราสิมันเป็นเราหมดนะถ้าใครรู้ว่าอันนี้มีกิเลสมันสั่งเราให้โลภนะให้โกรธนะให้หลงนะเรายังพอมีวิชาที่จะต่อสู้มันบ้างทีนี้เราไม่รู้มันเป็นเราหมดอะสิความโลภก็เป็นเราความโกรธก็เป็นเราความหลงเป็นเราราคะเป็นเราตัณหาเป็นเรา เออมานะเป็นเราทิฏฐิเป็นเรา เป็นหมดเลยเป็นเราหมดเราเลยไม่รู้ว่าอันนี้คือกิเลส เออถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงเราโท ยังไงก็นั่งขัดสมาธิธรรมดาลูก อ่าอ่า อึบนั่น นั่งตามสบายสิคะนี้ นี่แหละนะการ ที่เราเกิดมาได้ยินได้ฟัง ธรรมพระพุทธเจ้าแล้วเรามีบุญนักหนา เราเกิดมามี ของเก่ามาพร้อมคนไหนมีของเก่าเราจะมาต่อยอดคราวนี้เราจะมาต่อให้ถึงสุดเราทำมาแล้วกี่กับกี่กันเราไม่เห็นจะพ้นทุกข์สักทีพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาเป็นล้านๆแล้วทำไมเรายังไม่ได้ บรรลุธรรมสักทีเราไม่ได้ตรัสรู้ธรรมสักทีเพราะอะไรเพราะเราเป็นเอากิเลสนี่แหละมาเป็นสรณะ เราเอาความโลภโกรธหลงราคะตัณหาเหล่านี้แหละมาเป็นสรณะพวกเราตลอด เราไม่เคยรักษาศีลไม่เคยภาวนาไม่เคยรู้เรื่องเลยเราเอาแต่เรื่องกิเลสมัน อยู่ในจิตใจของเรา เรื่องความลุ่มหลงโมหะอวิชชามันอยู่ในจิตของใครทุกคน เราก็ไปหลงมันแต่อย่างนั้นแหละก็เลยไม่พ้นทุกข์สักทีเกิดตาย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 อยู่นี่น่ะ อ่าพระพุทธเจ้ามันจะมาตรัสรู้มากมายขนาดไหนเราก็เกิดตายต่อไป เพราะเราไม่ได้ฟังเราไม่ได้รู้เราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามเลยแต่คราวนี้นี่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 เราเอาปัจจุบันชาตินี้แหละเอาปัจจุบันปัจจุบันเนี้ย เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราได้ยินได้ฟังเข้ามาประพฤติปฏิบัติแล้วนี่ไงตรงนี้แหละคราวนี้เราจะ เอาให้มันถึงที่สุด ความอยากพ้นทุกข์ความไม่อยากกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายต่อไปอันนั้นมันเป็น เรื่องของมรรคไม่ใช่เรื่องของกิเลสคนอยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินมีทองเป็นเศรษฐีกุดุมพีอยากได้สิ่งที่มันเป็น เรื่องของกิเลส เรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้น่ะมันเป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดเราไม่ต้องการอันนั้นเป็นเรื่องของกิเลสแต่เราต้องการอยากจะพ้นทุกข์อยากตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาศีลสมาธิปัญญาอย่างยอดเยี่ยมให้รู้สิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงเราก็จะพ้นทุกข์ได้ตามเสด็จพระเจ้าเราอยากได้ตรงนี้นั่นแหละมันเป็นมรรคมันไม่ใช่เป็นกิเลส ถ้าเราออกจากเส้นนี้เส้นทางพระพุทธเจ้าแล้วเป็นกิเลสทั้งหมด แต่ส่วนมากมันไปเรื่องนี้เห็นไหมแล้วใครถ้าพูดเรื่องโลกเรื่องสงสารมีคนใบ้หวยอยู่ตรงไหนก็ตามคุณหลั่งไหลเป็นจนไม่มีที่จอดรถ อะไรก็ตามถ้าสมมติว่ามงคลตื่นข่าวเขาตื่นเรื่องนั้นตื่นเรื่องนี้อย่างเช่นอย่างอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาตื่นเรื่องอะไรเออเห็นไหมเขาหลั่งไหลกันมาทั่วโลกดินแดน หลั่งไหลกันมาจนไม่มีที่จะจอดรถแล้วเอามา กราบไหว้บวงสรวง ขอสิ่งนั้นขอสิ่งนี้ต้นไม้ มันอยู่ในนั้นนะลูกเอาซะจนต้นไม้มันจะตายเอาแป้งไปทาด้วยอะไรตัวนี้อะไรเห็นไหมนี่เป็นน่าสงสารไหมเมื่อคนเกิดทุกข์ขึ้นไปยึดเอาเจดีย์บ้างป่าไม้บ้างต้นไม้บ้างอ่า อะไรตรงนี้อะไรหลายๆอย่างที่เขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะพ้นจากทุกข์ได้ แต่ทั้งๆที่มันไม่ใช่มันผิดหมดเลยเห็นไหมพาหุงเวสรนังยันติที่เราสวดมนต์ นะเพราะว่าทุกคนไป นับถือของภายนอกไม่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่คิดถึงไม่ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะของพวกเราเราลืมไปเลยตั้งแต่กราบเราก็ยังไม่เคยกราบเลยตอนที่นอนกูก็นอนตุ้มลงไปเลยที่ลุกก็ลุกไปเลย เห็นไหมล่ะทั้งทั้งที่ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ถ้าเราระลึกเราเคารพ พระพุทธเจ้าแท้พระธรรมแท้พระอริยสงฆ์แท้อยู่ที่ใจของเราทั้งหมดไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นเลย อยู่ในใจของเราเราก็ยังไม่เคยกราบไม่เคยไหว้ไม่เคยระลึกถึงเออถ้าพูดเรื่องนอนนี่เอาละติดการพนันเราใบหวยใบเบอร์เนี่ยนอนเราก็เห็นตัวเลขมาหมดแม้แต่นั่งสมาธิก็อยากให้ตัวเลขมันไหลมาเห็นไหมเรื่องของกิเลสนะแทนที่จะเห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหลมาไม่ให้เห็นเออกูจะเห็นตัวเลขตัวหวยตัวเบอร์นี่แหละ เห็นไหมล่ะนั่นออกจากคำคำสอนของทางที่พระพุทธ องค์ขีดไว้แล้วเลี้ยวซ้ายไปแล้วตายตกคลองไปเลยเลี้ยวขวาไปแล้วตายตกคลองไปเลย หลงทิศไปแล้วคนหลงทางกลับไม่ได้กูไม่กลับ อย่างครับคนหลงทางมันจะกลับ ถูกต้อง เดินตามเหมือนคนเดินเส้นตรงเลยพวกเดินเส้นตรงเขาไม่หลง พวกเลี้ยวซ้ายมันก็หลงทางที่คนนี้ มีแต่มันจะตายทั้งอยู่ในป่าเท่านั้นแหละมันหลงทาง นี่ก็เหมือนกันพวกเราอย่าหลง เราเกิดมาเจอของดีของดีประเสริฐเดินเดินแล้วดี เราก็รู้ชั่วเราก็รู้ การทำความดีทำแล้วมันเย็นมันมีความสุข การทำความชั่วทำแล้วร้อน คนอื่นเขาไม่รู้ก็ตามแต่ตัวเองนั้นรู้จะไปอยู่ตรงไหนจะแอบอยู่ตรงไหนก็ไฟเผาเราอยู่งั้นแหละไฟนรกเผาตัวเองอยู่งั้นน่ะ ตัวเองเป็นคนที่รับรู้เองเห็นเองรับผลของกรรมนั้นเองคนอื่นไม่รู้ แต่ตัวเองรู้ เราจะไปโกหกใครต้มตุ๋นหลอกลวงใคร ผิดพลาดศีลข้อไหนละเมิดศีลข้อไหนคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเราผิดแต่ว่าเราเนี่ยมันรู้เอง เพราะฉะนั้นแก้ตัวเอง เอาตัวเองนี่แหละให้มันบริสุทธิ์ และลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจของเราตลอดเวลาพ่อแม่ครูอาจารย์องค์พระหลวงตาจึงสอนเราตลอดเลย การสวดมนต์ธรรมดาปกติสาธยายคุณของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่แล้วตามปกติมันเป็นสมาธิอยู่ในจิตในใจของเราอยู่แล้วแต่ถ้าว่าเราจะสวดทั้งวัน นะเว้นเสียแต่หลับแต่ก่อนจะหลับเราก็สวดของเราต่อไปคือคำว่าพุทโธพุทโธ อยู่ในใจตลอดไปนั่นแหละเขาเรียกว่าสวดมนต์ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน เป็นมงคลขนาดไหนคิดดูเออ คำสอนของท่าน เอามาประพฤติปฏิบัติเห็นคุณค่าแล้วค่ะนี่นะแม่เคยเป็นมาแล้วอันนี้นะจะไปไหนมาไหนนะพุทโธติดแนบโดยเราไม่ต้องคิดเองเขาคิดของเขาเองทำงานของเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปคิดให้มันยากมันจะเป็น ธรรมชาติเป็นความเคยชินอยู่ในคำบริกรรมนี้อยู่ตลอดไป จะอยู่ท่าไหนก็ช่างตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว เนี่ยอันนี้นะ มันเป็นฆราวาสยังไม่ได้บวชแต่อันนี้มันจะติดแนบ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 อยู่ตลอดพอเราเข้าไปบวช เพราะ เราเคยเดินทางเส้นนี้จนชำนิชำนาญจนเป็นความเคยชินแล้วพอเราเข้าสู่เพศพรหมจรรย์มันก็ไปเลยสิคะเนี้ย นะเพราะตัวนี้เราเคยอยู่แล้วเราเดินจนช่ำชองชำนิชำนาญแล้ว พอเราเข้าไปสู่ภาคปฏิบัติโดยตรงคราวนี้นะเราวางทางโลกหมดแล้วเป็นผู้ที่ไม่เรือนแล้วออกจากเรือนแล้วเป็นผู้ที่ไม่มีพี่มีน้อง ญาติโกโหติกาทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองไม่มีอ่าวางทิ้งหมดแล้วมีแต่ทำจิตภาวนาคราวนี้ไม่ดีได้ยังไงอ่ะพิจารณาร่างกายเห็นชัดเจนนะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของปฏิกูลโสโครกน่าเบื่อหน่ายน่าขยะแขยงมีแต่ของ เหม็นเน่าเหม็นสาบเหม็นสาง ของภายนอกเขาอยู่ของเขาดีๆสะอาดสะอ้านพอเอามาไข่ตัวเราสกปรกหมด แม้แต่เสนาสนะบ้านช่องของห้องหอเขาก็ตามเราอยู่ตรงไหนที่หลับที่นอนถ้าเราไปอยู่กับมันมันก็สกปรกแล้วที่นอน เมื่อเราไม่ไปอยู่ไม่อยู่ของมันอย่างนั้นมันก็สะอาดอย่างนั้นแหละ เออเพราะตัวเราสกปรกเราก็พิจารณาสิ่งเหล่านี้นะของสกปรกโสโครกปฏิกูลน่าเกลียดก็คือร่างกายของเรานี่แหละ เอาอะไรไปใส่ก็สกปรกทั้งนั้นทั้งๆที่ของเหล่านั้นเขาดีๆอยู่เขาสะอาดอยู่ เมื่อเอาไปใกล้ตัวเรามันก็สกปรกทั้งหมดแต่เราก็มองไม่เห็นยังมาบอกว่าอันนี้สวยอันนี้งามอันนี้ดีอันนี้เด่นอันนี้หอมอันนี้เหม็น โอ้โห เสกสรรปัญญากันอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนจนนั่งนอน เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าให้เราดูสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงเมื่อเรารู้ร่างกายตามความเป็นจริงว่าเรานี่คือปฏิกูลโสโครกน่าเบื่อหน่ายน่ากระยากแยงไม่มีผู้หญิงผู้ชายไม่มีของสวยงามอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเป็นอนัตตา อ่าไม่มีตัวตนเราจะไปยึดเอาอะไรนี่เราเดินเส้นนี้ถ้าเราเดินเป็นแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นยาขนานเอกของพวกเรายาขนานเอกที่เพื่อเรารู้แล้วพิจารณาร่างกายขันธ์ทั้งห้าพิจารณาจนหมดแล้วจนไม่มีตัวตนแล้วเออเพราะทุกอย่างมันลงเป็นอนัตตาอนัตตาหมดแล้วมันไม่มีตัวตน นั่นเราก็จะเห็นสิ่งที่ประเสริฐล้นเหลือเกิดขึ้นที่จิตของเราสิ่งที่เราไม่เคยรู้รู้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเห็น นี่ มันเพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นปาฏิหาริย์น่าอัศจรรย์ไหมร่างกายเราของเราเราไม่เคยเห็นเราเห็นแต่มันธรรมดาธรรมดานั่นก็รูปหญิงนี่รูปชายตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเราจะรู้ได้เฉพาะนี้แต่ถ้าเมื่อเรามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราจะรู้สิ่งที่เราไม่เคยรู้รู้ทะลุทะลวงไปหมดเลยว่าอย่างที่เราอ่ะเคยเห็นภาวนาไปแล้วเห็น ของภายนอกเห็นร่างกายของคนอื่นเป็นกระดูกเห็นตัวเองเป็นกระดูกหมดแล้วนั่นนั่นเราถึงเราไม่เคยเห็นแล้วเห็นแล้วคะเนี่ยนี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเป็นปาฏิหาริย์อยู่อย่างเงี้ย คนไม่เคยเห็นก็ไปเห็นได้ยังไงเมื่อเห็นแล้วเราก็เกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่ายหน้าขยะแขยงเบื่อหน่ายจริงๆสลดสังเวชเหลือเกินในร่างกายนี้ที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของสวยของงามมาแต่ดั้งเดิมแต่เดี๋ยวนี้เราไม่เห็นเป็นแบบนั้นแล้วมันน่าสลดสังเวชน่าขยะแขยงน่าเบื่อหน่าย มันจะเอาความกำหนัดยินดีมาจากไหน ตัวนี้แหละจับตัวนี้ต่อไปถ้าใครได้แล้วไม่ได้ก็ เขาเรียกว่ากำหนดขึ้นก็ได้ ยกสัญญาขึ้นก็ได้ ได้เหมือนกันทุกคนถ้าเราเดินเส้นนี้ต่อไปสุดท้ายมันก็เป็นปัญญาจริงๆเห็นจริงๆเป็นจริงๆมันก็ไม่ เบื่อหน่ายมันจะมีเลยล่ะ เราเห็นจริงๆเป็นจริงๆเราก็ต้องเบื่อหน่ายสิ เห็นด้วยปัญญามันต้องเบื่อหน่าย ถ้าเราไม่เห็นด้วยปัญญา อย่างเช่นเรา เห็นรูปอสุภะ ขึ้นสึนามิที่คนตายเยอะๆทั้งเน่าทั้งเฟะทั้งขึ้นทั้งอืด เขาทำเป็นหนังสือมา มาให้คนดู กายคตาสติ ให้เห็นรูปสิ่งเหล่านี้ตามว่าเห็นแล้วมันก็เป็นสัญญาเหมือนเดิม เห็นแล้วผ่านไปมันก็มีสัญญาไม่เห็นมันซาบซึ้งไม่เห็นมันสลดสังเวช เห็นแล้วมัน เกิดความสลดไม่เบื่อหน่ายไม่เลย เห็นก็เห็นไปงั้นแหละ ไม่เห็นเขาตายก็ตายไปงั้นแหละเอาเน่าก็เน่าไปงั้นแหละ เห็นขึ้นอืดก็ขึ้นอืดไปงั้นแหละ แต่ถ้าเรามาเห็นด้วยปัญญา เรามาประพฤติปฏิบัติเราเห็นด้วยปัญญาอันนี้ไม่ใช่นะเอานี้นะ ไม่มีสัญญามีแต่ปัญญาจริงๆเห็นร่างกายตามความเป็นจริงเห็นของเน่าของเหม็นก็เห็นจริงๆขณะที่ยังไม่ตายมันยังเน่ายังเหม็นออกมาอยู่ในทวารทั้งเก้ารูทวารออกมาเหม็นหมดตาสองหูสอง น้ำมูกสองมันจมูกมันมีสองรูสองรูสองรู สุดท้ายก็ปาก แล้วทวารหนักทวารเบาไล่ไปเก้ารูไหลออกมาตลอดไม่มีของ อันไหนสวยงามแม้แต่อย่างเดียวมันไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาน่าเกลียดน่าขยะแขยงมันออกมาเราก็ยังไม่เห็นมันแล้วคราวนี้เมื่อมันตายลงไปเนี่ยสองวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเน่าเฟะเออขึ้นอืดแตกเลยคราวนี้ร่างกายแตกมีแต่แมลงวันมาตอมมากินเหม็นเน่าเหม็นสาบเหม็นสางสุดแล้วก็นอนกินสุดท้ายแตกสลายกลายเป็นเป็นธาตุดินเฉยเลยแน่นี่แหละของจริงมันมีอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเดินเส้นนี้แล้วมันเห็นตามความเป็นจริงทั้งหมดมันไม่มีหรอกไอ้ความกำหนัดยินดีเนี่ยมีแต่ความเบื่อหน่าย อ่าเมื่อเราเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดยินดีแล้วมันจะอยากได้อะไร ไอ้สมบัตินี่ของภายนอกพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราขี้เกียจขี้ค้านนะการทำงานทำการแม้แต่เข้ามาอยู่ในวัดข้อวัดจิตวัดใครขี้เกียจไม่ได้ มันต้องทำความสะอาดห้องน้ำห้องท่าที่หลับที่นอนตรงไหนไปไหนในวัดวาศาสนา ที่เราเคยใช้เป็นของสงฆ์เราจะทำให้สกปรกไม่ได้เด็ดขาดเห็นไหมพุทธเจ้าสอนเราในทางโลกพระองค์ก็สอนไม่ให้ขี้เกียจขี้ค้านให้ขยันทำมาหากิน เราจะได้ไม่ ละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งอ่าเราจะรักษาศีลได้หมดทุกข้อเพราะเราขยันทำมาหากิน ทำมาหากินพระองค์ก็ชี้บอกแล้วค้าขายแบบนี้ทำทำอาชีพแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันถูกต้องเป็นธรรมอันไหนนอกเหนือที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามอย่าทำอย่าละเมิดน่าเห็นไหมมันก็มีความสุขเราก็ได้ทรัพย์สมบัติมาสีเลนะสุขติยันติคนมีศีลแล้วมีความสุขความเจริญสีเลนะโภคสัมปทาคนมีศีลแล้วมีโภคสมบัติเข้าของเงินทอง จับจ่ายใช้สอยมากมาย สีเลนะนิพพุติยันติคนมีศีลแล้วก็ไปนิพพานถึงวิมุตติหลุดพ้นบรมสุขตลอดอนันตการไม่ต้องมานั่นน่ะท่านไม่ได้ว่าอย่างอื่นนี่นะ เออท่านไม่ให้เรามีศีลให้เรามีศีลหลังจากนั้นก็สมาธิก็มาแล้วมีศีลหลังจากนั้นก็ปัญญาก็รู้แจ้งแทงทะลุไปหมดแล้วแน่คำสอนของพระพุทธเจ้าจะประเสริฐขนาดไหนคิดดูสิ มันก็ต้องประเสริฐอย่างนี้แหละถ้าใครไม่ได้ประพฤติปฏิบัติจะไม่เห็นว่าคำสอนของเจ้าประเสริฐเลิศเลอเป็นปาฏิหาริย์ตลอดเวลาเราจะไม่รู้เลย ถ้านักภาวนาเข้ามาแล้วเดินเส้นนี้เอาให้ถึงพริกถึงขิงเอาเป็นเอาตายเอาชีวิตเป็นเดิมพันเราจะเห็นว่าคำสอนพระพุทธเจ้าประเสริฐวิเศษศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ ให้พวกเราเห็นได้ตลอดเวลา ถ้าไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์ได้เราจะพ้นทุกข์ถึงบรมสุขได้ยังไง อ่าทั้งทุกทุกคนเกิดมามีแต่ทุกข์ติดมาพร้อม ไม่มีคนไหนเอาสุขติดมาแม้แต่คนเดียว เกิดมาปุ๊บร้องไห้จ้าทันที มีความทุกข์แล้ว เนี่ยเวลาตายเป็นยังไงเวลาเกิดมากำมือเพื่อจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเวลาตายก็แบมือเอาอะไรไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นของตนเองแม้แต่ร่างกายมันยังไม่ใช่ของเราแตกสลายไปแล้วเขาก็เอาไปเผาทิ้งแล้วนั่นไหนน่ะตัวตนบุคคลเราเขาอยู่ตรงไหนผู้หญิงผู้ชายอยู่ตรงไหนลงเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เนี่ยปัญญามีเท่าไหร่ตัดมันลงไปงัดมันออกมา พิจารณาไต่ตรองให้ควรรู้เจาะให้มันลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยปัญญาวุธมีเท่าไหร่ รับให้มันคม เพื่อเราเลยจะเอาฟันเมื่อเรารับคมแล้วฟันไปตรงไหนถากถางมันนี่เตียนโล่งไปหมดเลยรู้ตามความเป็นจริงกิเลสมันจะมามากมายขนาดไหนโลภโกรธหลงราคะตัณหามานะทันทีมันจะมามากมายขนาดไหนฟันขาดสะบั้นไปเลยเตียนโล่งไปเลยไม่เห็นมีอะไรเลยสุดท้ายเราก็พ้นทุกข์ นี่นี่การปฏิบัติธรรมมันต้องอย่างนี้สิ มันจะต้องเดินต่อไปขี้เกียจขี้ค้านไม่ได้เอาเกิดตายต่อไปนะถ้าใครขี้เกียจขี้ค้านน่ะอยากจะเกิดอีกต่อไปอยากจะตายอีกต่อไปอยากจะทำหน้าที่มีแต่ความทุกข์ความยากความลำบากร้องไห้แล้วร้องไห้เล่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงชาตินี้ก็ร้องไห้จนฟังแต่ว่ามหาสมุทรสี่สายที่เราร้องไห้ที่เราเกิดมาทุกภพทุกชาติมหาสมุทรทั้งสี่น้อยกว่าน้ำตาของเราที่เราร้องไห้คิดดูสิเอาไหมจะเอาอีกไหมใครจะเอาก็รีบเอานะให้มันร้องไห้ต่อไปไม่ต้องภาวนาไม่ต้องมีศีลไม่ต้องมีสมาธิไม่ต้องมีปัญญาเลยเอารอร้องไห้อีกต่อไปเราก็เกิดทุกข์อีกต่อไปเอา นั่นแหละคนฉลาดไม่เอาความร้องไห้ อันไหนมันเป็นไฟ มันเผาลนจิตใจเราก็จะเอาน้ำธรรมน้ำอัตน้ำธรรมของพระเจ้าที่พระองค์ชี้บอกเราเอาน้ำอัตน้ำธรรม ดับมันสิ มันจะร้อนแรงขนาดไหนมันจะลุกกุ่นมากมายขนาดไหนเราไม่เคยหอบเชื้อไปใส่ เราจะถอยเชื้อออกเอาน้ำดับทันทีนี่คือการประพฤติปฏิบัติตามสอนพระพุทธเจ้าถ้าเราตั้งใจอยากพ้นทุกข์ในปัจจุบันชาติเราได้แน่ๆเพราะความมุ่งมั่นตั้งไว้สูงสุดไม่ต้องการอยากจะเกิดอีกแล้ว สมบัติหมดโลกเป็นของเราคนเดียวเราก็ไม่เอาเพราะมันจะต้องมีแก่มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอีกต่อไปเราไม่ต้องการ สมบัติเหล่านี้ใครมีสมบัติมากมายแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีไหมไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเรารู้จักคำว่าพอดีเลยไม่ทุกข์นะถ้าใครมีแต่ความโลภขึ้นมาประดังเข้ามาอยู่ตลอดเวลาไฟนรกเผาผุ ตัวเองไม่รู้ว่าความโลภมันขึ้นมาเต็มที่มันก็เป็นไฟนรกเผาเราสิแต่เราไม่รู้สิมันโลภอยู่ไม่หยุดไม่ถอย อ่าไฟเผาเท่าไหร่ยังหอบเชื้อใส่ตะพื้ตะพือแทนที่เราจะเอาน้ำดับไหม้ หอบเชื้อใส่มีเชื้อมากเลยหอบใส่โปะเลยเอาหอบใส่หอบใส่ไฟมันกำลังลุกโพลงอยู่นั้นหอบใส่ต่อไปอย่าเอาน้ำไปดับหนาเห็นไหมพวกเรานี่เรื่องของกิเลสทั้งหมดจะหอบใส่อย่างนี้แหละหอบเชื้อใส่หอบเชื้อใส่ อ่าพระพุทธเจ้าสอนเราให้เอาน้ำดับที่ หอบเชื้อใส่ทำไมถอยเชื้อออกเอาน้ำดับ เนี่ย คือศีลคือสมาธิคือปัญญาดับนะจบอันนี้เนี่ยพอแล้วแหละ